Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงท้าทายพรีเมียร์ลีกอย่างไม่แยแส ระหว่างที่การรอคำตัดสินคดี หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อกล่าวหาที่ยังไร้ข้อสรุป ด้วยการจากการทุ่มเงินเสริมทัพมหาศาลจนน่าตกตะลึงของสโมสรในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ทัพเรือใบสีฟ้าเพิ่งจะควักกระเป๋า ยี่สิบ ล้านปอนด์ ราว เก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท ในการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลส และอองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธ ค่าตัว หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ ราว สองพัน ล้านบาท ช่วงเดือนมกราคมนี้ ส่งผลให้ยอดใช้จ่ายของสโมสร นับตั้งแต่ช่วงปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงต้นปี สองพันสิบหก พุ่งขึ้นไปใกล้แตะระดับครึ่งพันล้านปอนด์ การทำแบบนี้ถือว่าบ้าบิ่นสุดๆ เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ที่แมนซิตี้ยังคงเผชิญอยู่ เพราะการสอบสวนข้อกล่าวหาการละเมิดกฎการเงินจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงยังดำเนินอยู่ เรื่องราวทั้งหมดนี้ยังคงยืดเยื้อ นับตั้งแต่ที่แมนซิตี้ถูกตั้งข้อกล่าวหา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม และแม้การไต่สวนได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่คำตัดสินยังไม่ถูกประกาศออกมาสักที ที่สำคัญมีบางฝ่ายอ้างว่าอาจต้องรออีกถึง สิบสอง เดือน กว่าวงการฟุตบอลจะได้รู้คำตอบว่า ทัพสำเภาทองมีความผิดฐานแหกกฎการเงินหรือไม่ ในระหว่างนี้แมนซิตี้ยังคงดำเนินงานทุกอย่างราวกับเป็นเรื่องปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยใช้เงินไปเกือบ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ราว สี่พันแปดร้อย ล้านบาท ในตลาดซื้อขายรอบนี้เพียงช่วงเดียว พวกเขายังอวดพลังทางการเงินอย่างไม่สะทกสะท้าน เพื่อไล่ล่าแชมป์อีกสมัย ในซีซั่นที่อาจกลายเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเป๊ป กวาร์ดิโอลา กับการทำงานในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ภายในระยะเวลาเพียงกว่า สิบสอง เดือน เป๊ปเซ็นสัญญานักเตะใหม่ถึง สิบสี่ ราย และยกเครื่องขุมกำลังครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นการตอบสนองต่อการจบฤดูกาลที่แล้ว โดยไม่มีถ้วยรางวัลแม้แต่รายการเดียว ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดการคว้าแชมป์ใดๆ นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในปี สองพันสิบหก ยอดใช้จ่ายสุทธิของกวาร์ดิโอลาอยู่ที่ราว เก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ราว สี่หมื่นสองพันยี่สิบ ล้านบาท สูงเป็นอันดับ สาม รองจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด พันล้านปอนด์ และอาร์เซนอล เก้าร้อยหกสิบสาม ล้านปอนด์ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็คือ แมนซิตี้มีผลงานเป็นรูปธรรมจากการทุ่มเงินมหาศาลดังกล่าว ภายใต้การคุมทีมของกวาร์ดิโอลา เขาคว้าแชมป์ไปแล้ว สิบแปด รายการ รวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีก หก สมัย และทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันยี่สิบ สาม ในขณะที่อาร์เซนอลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เพียงรายการเดียว ส่วนแมนยูไนเต็ดได้แชมป์รวมกันแค่ สี่ รายการในช่วงเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าความสำเร็จที่จำกัดของปืนใหญ่และผีแดง ไม่ได้ตกอยู่ในความเสี่ยงว่าจะถูกตั้งคำถามหรือด่างพร้อย เพราะพวกเขาไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าละเมิดกฎการเงิน กระนั้นก็ต้องชี้ให้เห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่ง เนื่องจากพวกเขาทำกำไรมหาศาลจากการขายนักเตะด้วยเช่นกัน เพราะนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา เรือใบสีฟ้าสร้างรายได้จากการขายนักเตะไปแล้วถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท อย่างไรก็ตาม แมนซิตี้ยังไม่อาจหลีกหนีความจริงได้ว่า หากสโมสรถูกตัดสินว่ามีความผิดตามข้อกล่าวหาที่ตั้งไว้ ความสำเร็จทั้งหมดที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาสร้างขึ้น จะกลายเป็นมีมลทินทันที